อยู่ที่ Duke's Garden นะครับสวนที่ผมมาจัดเอาไว้ที่บาลาแลตผ่านไปแล้วเกือบครึ่งปีเลย ผมก็ได้มีโอกาสย้อนกลับมาดูความฟูฟ่องของต้นไม้แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมา trim มาตัดแต่ง เพราะว่าแน่นอนต้นไม้ที่นี่มันจะมี season ของมันบางอันเนี่ยมันจะร่วงโรย เพราะว่าตอนนี้มันเป็น autumn แล้วครับกำลังจะใกล้จะ winter แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเตรียมการ ในเมื่อมีโอกาสกลับมาก็จะต้องทำสวนกันสักหน่อยแล้วก็นี่สอยเจ้าต้นนี้Banksia Candle เดี๋ยวจะลงไว้ที่นี่แน่ต้นนี้เป็นต้นไฮไลท์ที่เราจะลงสำหรับ season นี้ ครับ yes ขอบคุณครับ อ่ะ ค่อยๆนะ ครับปึ๊บ เยี่ยม อ่ะ เดี๋ยวขอลุงดูหน่อย น่ารักมากเลยตรึมให้เขาอยู่center นี้ก็ได้
ที่จะตัดได้
ถูกถูกแต่ว่าผมว่านะ
ได้
ง่ายที่สุดเนี้ยเห็นปะ
ครับ
กลุ่มเนี้ยได้หมดเลยออกลูกเต็มเลยมะกอกกิ่งนี้ตายแล้วต้องแต่งเขาหน่อยโอ้ยได้เห็นแบบนี้แล้วก็อดชื่นใจไม่ได้นะครับ ที่ต้นไม้ดอกไม้ที่ลงเอาไว้เนี่ย แข่งกันเติบโตชูช่ออวดสีสันแบบนี้ สีสันของเขาเนี่ยนะครับ ก็สลับกันไปมาสีเหลือง สีเทา แล้วก็มีสีม่วงด้วย เห็นแล้วก็ชื่นใจจริง ๆ ครับ ส่วนต้นดอกสีม่วงนี้ผมชอบเป็นพิเศษครับ Sea Lavender อันนี้เป็น Gardenia นะครับ 6 เดือนผ่านไปเนี่ยนะครับก็ได้เห็นผลงานที่มันออกดอกออกผลแบบนี้เนี่ยนะครับก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าเขาจะผ่าน winter นี้ไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยนะครับผ่านเวลาไปอีก 1 ปีจะเป็นยังไง ผมจะอัปเดตให้ชมปลายปีครับ